วันนี้รู้สึกว่าดวงมันมาไง คือมันดวงมันมาไง วันนี้รู้สึกว่าดวงมันมาแบบเก่งกล้าสามารถมากอ่ะเข้าใจปะก็ตามที่ได้ยินเลยครับผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนั้นผมเอาความมั่นใจมาจากไหนว่าวันนี้ผมดวงมันมาอะไรอย่างนี้ผมก็เลยคิดว่าเรามีสมุด skill ห้าที่แบบมีโอกาสติดประมาณสิบหรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละเออผมก็เลยถือว่าเอาสมุดนั้นมาลองตีบวกเช็คดวงดีกว่าดิว่าดวงมันจะดีตามที่ผมคิดหรือเปล่าเราเริ่มจากการเช็คดวงโดยการอันนี้แล้วกัน Master Tamer นะไม่ใช่ Training Master Tamer นะครับอันนี้นะครับคือ skill ห้าของผมตอนนี้เนี่ยคือผมมีอันนี้อยู่เอ้ยอันนี้อันเนี้ยไอ้ Prism เนี่ยกับ Healing อ่ะคือโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะวันนี้คือผมรู้สึกว่ามันมาแน่ ไม่น่าจะใช่มาแน่นอน เฮ้ย What the fuck man เฮ้ย สิบเปอร์เซ็นต์ หลายคนอาจจะงงแล้วเฮ้ยว่าบีมดีใจไปทำไมวะเฮ้ย สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเว้ยเฮ้ยช่วยดีใจกันหน่อยเพราะจริงๆผมก็คือผมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาเยอะมากแล้วครับแล้วก็มันแทบจะมีโอกาสน้อยมากๆเลยนะที่แบบว่ามันจะติดอ่ะเออแต่ก็มันติดอ่ะเออก็ดีใจกับผมหน่อยเถอะพี่ผมก็เลยมั่นใจแล้วว่าผมแบบดวงมาแล้ววันนี้ผมก็เลยไปเช็คต่อที่ตีบวกกันเลยดีกว่ามา โอเค นะครับ สูตรคุณอภิวิทย์ อันนี้มันแบบว่าตั้งชื่อสูตรเลยอ่ะ อันนี้คือแบบ เจ๊งปุ๊บเปลี่ยนเลย หนึ่ง อ่าเจ๊งเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นหกแบบหวานหวาน ปั๊บปั๊บปั๊บ อืมจังหวะนี้โม้ไว้ซะเยอะต้องซื้อของดึงจากตลาดมาตีใหม่สดๆเลยฮะ ปั๊บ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  อืม เราควรคิดนะว่าเฮ้ยบีม สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้มันติดไปแล้วแสดงว่าอันเนี้ยมันอาจจะไม่ติดก็ได้เอาเป็นว่าเราควรจะเอาพักดวงวันนี้ก่อนนะครับเราควรจะพักดวงวันนี้ก่อนในวันนี้ก็ คงจะไม่ได้แบบ เออ อะไรขนาดนั้นนะครับนะ อืมไป แสดงว่า สิบเปอร์เซ็นต์ มันใช้ไปแล้วไง เออนี่ไงใครพูดใครว่าใครว่าผมยอมใครว่าผมยอมอันนี้ คือผมไม่ยอมผมเข้าหลังไง ผมผมไม่ยอมไง ผมไม่ยอมไง อีกแปดก้อนไปนะครับอันนี้คงไม่ยากอันนี้คงไม่ใช่เรื่องยากผมเข้าหลังและและ นี่นะฮะบทสรุปของคนล้านไงแต่จริงๆมันยังไม่จบนะฮะมันยังมีไปต่อไอ้บีมเอ้ยไม่ไม่จำเจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทนคือคนที่ได้บวกเจ็ดไงท่องเอาไว้บีมไอ้เฮ้ยอุตส่าห์แบบเฮ้ยสิบเปอร์เซ็นต์นั้นติดนะเว้ย คือช่างมึงอีรูทมาผมให้โอกาสช่างนี้รอบนึงไหม ไปแปดก้อน ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้โหผ่านเงินอะ ปั๊บปั๊บปั๊บช่างเมืองอินรูทเขาว่าดีจริงๆคือผมกลับใจผมมาเชื่อแล้ว เจ็บแล้วจำคือคนไงน้องอันนี้ แต่เจ็บแล้วไม่จำ คือคนสำเร็จไง คือคนที่สำเร็จไง ปั๊บปั๊บ อืม เฮียมัน เอ้ย เอ้ย บางทีเมืองนี้อาจจะไม่ใช่นะคือเราจะไปเมืองนี้ดีกว่า กลับไปอาเบต้านะครับเมืองที่แบบคุณลุงตีขึ้นตีขึ้นไง เออ โอ้โห อย่าไปหย่องดิอะไรแบบนี้นะครับอยากให้ผมปิด stream เร็วก็ไม่บอก แล้วเราก็ไปกันต่อเลยไง โอ้โหพางูนำโชคมาแล้วเอาจริง คือแบบ เดี๋ยวแบบเสียหายไปใช่ไหมแล้วแบบขึ้นห้าสิบปุ๊บขึ้นหกเลยหกสิบปุ๊บเจ็ดทันทีครั้งนี้คือผม ผมแบบ สิบหกก้อนไป สิบหกก้อนคือหกปุ๊บเจ็ดปั๊บเลยหกคือหกและเจ็ดห้าหกเจ็ด อันนี้คือเราต้องนับเลขให้ถูกต้องนะครับน้องๆใครที่ห้าห้าห้ามันจะตกหลกเกินไปอันนี้มันจะไม่ได้ นะครับหกและเจ็ด บีมเจ็บบีมท้อไอ้เหี้ยบีมมาตัดย้อนหลังแล้วบีมยังเจ็บยังยังท้ออยู่เลย เขาเรียกว่าเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้เอาให้หมดตัวหมดเนื้อหมดตูดที่มีมาเพชรชมพูมี stream กี่ครั้งก็มาตีบวกหมดบีมเอ้ยไม่รู้จะไปทำอะไรอ่ะเนาะ ขอสองคลิกสุดท้ายขอขอสองคลิกสองขอสองคลิกสุดท้าย ลิ้นพันกันหมดละ สองก็คือแบบลิ้นพันกันหมดละ นะครับ หืมสวัสดีครับโอ้โหยี่สิบบาทขอบคุณมากครับผม โอ้โหใครมันจะแบบไปไหววะ นี้ก็ไปต่อเลยดิ ปั๊บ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 และเดิน ขอใช้สูตรคุณอภิวิทย์อีกรอบนึงนะครับสูตรนี้ทำให้เราแบบเอินไง นะครับอีกไอ้ไม่เดียวโอ้โห โอ้นี่ไงรู้ที่มาแล้วไง นี่ไงสูตรนี้มันมาแล้วไง สูตรนี้มันมาแล้วไง ปั๊บปั๊บปั๊บ ไดมอนเอ้ยหกมาแล้วเฮ้ย
กว่าจะบวกติดได้ผมไม่รู้เลยว่าผมใส่เอฟเฟกต์กระจกแตกไปกี่รอบ
อ่ะ มันมันหกแล้วไง หกแล้วมันแบบ
โอ้โห
เบิ้ลแบบที่เผลอไง
Holy shit อย่างที่ว่าครับนะเจ็บแล้วจำคือคนนะเจ็บแล้วทนคือคนที่จะขึ้นบวกเจ็ดนะฮะ
และเจ็ดไง เฮ้ยมันทำไมมันทำไมไม่ซื้อแบบทีอยู่ทีแบบนี้วะ
ไปกันต่อ
โอเค ไป อ่าถือว่าเราเราตีนี้เพื่อแบบเชิงไง บาป เฮ้ยติดเออติด ติดไง ติดไง และล้มเหลวแล้วนี่ไง โอกาสขึ้นเจ็ดมันมาแล้วเว้ย ปั๊บปั๊บและเจ็ดโอ้โห โอ้ยเขาเรียกว่าเออได้ดิ
ไม่รู้ว่าหลอกตัวเองกันหรือเปล่าแต่เสียหายกันไปแบบหนักจัดแบบหนักข้อนะฮะใครบอกว่าเฮ้ยผมตีแบบไอ้เหี้ยตีแบบ ตีแบบว่าเฮ้ยกักว่าเฮ้ยนานหน่อยพี่ผม <laughs> กว่าผมจะหามาได้ผมขอพี่ลีพี่ไรก่อนนะครับพี่นะถ้าเกิดว่าอยากเจอแบบกดหนักจังหนับจังหนับเนี่ยผมไปดูตัวเด็กเลยผมอยากจะลองกดเหมือนกันแบบสุลต่านเขากดกดยังไงนะแต่ผมยังมีกักอยู่บ้าง <laughs> แม่งเอ้ยไปดูตัวเด็กดีกว่าครับ
ขอแบบ เสียงแน่นๆเสียงแน่นๆ ปั๊บปั๊บปั๊บนะครับมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบหกก้อนคือผมบอกเลยว่ามันต้องมีแบบบวกเจ็ดอะสักอันหนึ่งอะ อืมสี่อืมล้มเหลวและห้าและอ่ะ ขึ้นสี่แล้วและห้าและหกไม่ได้ไม่ได้ปึ๊บ หก หกและเจ็ดและเจ็ดและเจ็ดโอ้โหไปอีกหนึ่งชิ้นและสองและสามและสี่และสี่และสี่เฮ้ยมันแข็งไว้เหนียวเว้ยสี่ โอ้ย ผมมีกี่ก้อนเลยเมื่อกี้นะ โอ้ หมดแล้วยังไม่จบนะท้ายคลิปยังมีอีกนะมีแบบสุด exclusive อยู่นะครับผมตีแบบนอกรอบโอเคครับพี่น้องตอนนี้คือ เราตัดมาที่ปัจจุบันแบบปัจจุบันที่สุดไม่มีการไลฟ์สดแล้วนะครับอันนี้ก็คือนอกรอบนะก็คือ มือไม้มันคันพอเห็นคลิปตีแล้วเงินมันก็ยังพอมีอยู่นะครับแต่ตอนนี้เราอยู่กับช่างที่พอนเทล่านะคืออันนี้ก็คือใครหลายๆคนอาจจะลืมช่างตั้งแต่เมืองเริ่มต้นนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอย่าลืมดินที่เคยเดินนะครับผมนะลิ้นพันหมดแล้วตอนนี้คือผมเตรียมมาอันนี้มีหกหกไงแล้วใจมันก็ร้อนรนอันนี้เตรียมมาสองคลิกนะครับจริงๆคลิกเดียวก็ขึ้นเจ็ดแล้วนะฮะกลับมานี่อีกสามคลิกนะครับผมว่ามันได้เจ็ดคู่วันนี้มีคนตีกันเยอะแยะมากมายนะครับมาสามสองหนึ่ง อ่ะ และเผลอโอ้ยขึ้นเจ็ดแล้วโอ้โหพอดีไปเลย นี่ไงนี่ไงเรามาไงเรามาเจ็ดแล้วอันนี้เราขึ้นเจ็ดอีกข้างหนึ่งนะครับสี่แล้วยังไงหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าแล้วหกหกแล้วเจ็ด โอ้โหนึกว่าจะเจ็ด นึกว่ามันจะแบบว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดให้บีมเลยอ่ะเออนะครับอ่ะลองไปเพื่อสบายใจละ อีกห้าคือตั้งแต่ที่แบบคนอื่นตีเขาตีคนอื่นไงเราล็อกหลบเลยเราใช้สูตรล็อกหลบนะครับมาเมืองพอนเทล่านะเมืองบ้านเกิดเมืองนอนนะ ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงชัดๆไหมลุงขอนิ่งๆอีกรอบหนึ่งนะครับนิ่งๆอีกรอบหนึ่ง What the fuck นี่ไง รวยแค่นี้นะครับพี่น้องรวยแค่นี้นะเมืองคอนเทล่ามีของดีนะครับพี่น้องเมืองคอนเทล่ามีของดี รับทราบแล้วเปลี่ยนทราบแล้วเปลี่ยน เฮ้ยสบายใจเอ้ยขอบคุณมากครับที่รับชมมาถึงจุดๆนี้นะครับไว้เจอกันใหม่วันหน้าฟ้าใหม่ขอให้โชคดีมีชัยนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ ยี่สิบสี่ ปั๊บปั๊บปั๊บไหนนี้ยืนคุยกับลุงโบตี ปึ๊บไม่คิดว่าจะตีบวกปั๊บปึ๊บสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด